ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าว
นี่ครับ
ถ่ายไปด้วยขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับผม
เอ้ามีอันนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับเป็นตุ๊กตาแล้วก็ช่อเฟโร่ครับ
โอเค <laughs>
หนึ่งสอง ครับหนึ่งสองขอบคุณมากนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ อีกกลับมาแล้วนะคะ ทุกคนหายกันไปนานมากเลยจริงๆนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีสำหรับการเริ่มต้นทำคลิปนะคะ หลังจากที่หายกันไปนานเนาะ เป็นวันวาเลนไทน์นะคะ วันดีๆที่จะเริ่มทำคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้อิ๋วก็ได้รับ ของขวัญจากแฟนนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน3ชิ้นเนาะ ก็จะเป็นตุ๊กตาหมีตัวนี้นะคะ แล้วก็ แจกันดอกไม้นะคะ ดูสิคะ ชอบมากๆนะจะมีการ์ดนะคะอวยพรด้วยแต่ว่าอิ๋วยังไม่ได้เปิดเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเปิดดูทีหลังก็แล้วกันนะคะ ว่าเขาฝากคำซึ้งๆอะไรมาให้เรานะคะ แล้วก็ที่อิ๋วชอบมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นแจกันนะคะ ของแท้นะคะ ทุกคน <laughs> เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหได้แล้วแบบ ชอบมากนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นช็อกโกแลตนะคะ ทุกคน ดูนะคะ อันนี้อิ๋วก็เพิ่งได้ครั้งแรกนะคะ ก่อนหน้านั้นยังไม่เคยได้เลยเนาะ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกดีนะคะ ชอบถูกใจนะคะ กินได้ด้วย <laughs> สำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ FC ทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะ วันวาเลนไทน์วันดีๆแบบนี้ได้รับอะไรจากแฟนบ้างคะ บางคนก็อาจจะไม่ได้รับอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะ การที่เรา มีความรักต่อกันเนี่ย แสดงความรักต่อกันเนี่ย ทุกๆวันเราก็ได้รับรู้อยู่แล้วจากแฟนถูกต้องไหมคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องได้รับสิ่งของอะไรนะคะ บอกแค่บอกรักกัน จุ๊บกันทุกวัน หอมแก้มกันทุกวันแค่นี้แฟนของเรานะคะ ก็รู้สึกได้แล้วล่ะค่ะว่าเรารักเขามากแค่ไหน เขารักเรามากแค่ไหนนะคะ ค่ะ เริ่มต้นทำคลิปใหม่เนาะ อิ๋วก็จะมาทักทายทุกๆคนด้วยบรรยากาศแบบสบายๆเป็นกันเองนะคะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากเนาะ ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะคะ แต่ในความรู้สึกของอิ๋วเนี่ยก็ยังคิดถึงทุกคนนะคะ คิดถึงมากๆ ตั้งใจอยากจะทำคลิป นานแล้วนะคะ แต่ก็ไม่สบโอกาสสักที วันนี้ก็เป็นวันที่อิ๋วคิดว่าอ่ะควรจะมาทำแล้วแหละนะคะ เริ่มต้นด้วยวันดีๆแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับใครตอนนี้อยู่ที่ไหนบ้าง ดูคลิปอิ๋วอยู่จากที่ไหน ประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศ ฝากคอมเมนต์กันด้วยได้ไหมคะ อิ๋วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า แต่ละคนที่เข้ามาดูคลิปอิ๋วเนี่ย ทุกคนอยู่ที่ไหนนะคะ ตอนนี้อิ๋วก็อยู่ที่เมืองไทยนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ และอิ๋วก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปอิ๋วนะคะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ใครอยากจะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะคะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ อิ๋วก็จะพยายามทำคลิปอย่างสม่ำเสมอนะคะเอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้อิ๋วก็จะต้องขอลากันไปแล้วนะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย